สวัสดีครับผมพบกับผมแอดวีนะครับวันนี้ผมจะมาทำการแกล้งไอ้วาน้อยครับหลังจากที่น้องๆหลายๆคนอยากจะให้ผมเอาคืนเพราะว่ามันทำกับผมไปเยอะมากซึ่งผมก็ไม่ยอมที่จะเอาคืนสักทีเพราะว่าอะไรนะหรอเอาคืนในเกมมันก็เด็กน้อยไปดิวะระดับแอดวีมันต้องเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่ผมมีแผนที่จะเอาคืนมันอย่างสาสมแก่ใจนั่นก็คือผมเชิญมันมาบ้านเว้ยหลอกให้มันสัมภาษณ์นั่งคุยกันเสร็จแล้วผมจะทำการถอดล้อรถมันให้มันกลับบ้านไม่ได้และจากนั้นยังไม่พอเว้ยผมจะเซอร์ไพรส์สิ่งที่มันกลัวที่สุดนั่นก็คือราตรี ทุกคนมาดูแล้วกันว่าไอวามันจะกลัวแค่ไหน
พี่อยู่ซอยไหนอะ
ซอย2บ้านเลขที่
อ๋อนี่ไงซอยสองถึงแล้วนะเข้ามาแล้ว
รีบเข้ามา เร็วเร็วเร็วรีบถ่ายเฮียไอวามาแล้วครับทุกคนแม่งโดนแน่เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย
จอดนี่เลยเหรอพี่
จอดนี่เลยจอดนี่เลยจอดแบบเอ้ยพี่ว่าจอด
ให้ไกลวีนะครับ
อันนี้แบบชีวิตจริงเราแบบเป็นคนที่รักกันเว้ย
เป็นพี่น้องกันครับผมแล้วพี่ถ่ายอะไรนะฮะ
ถ่ายแบบว่ามึงมาเยี่ยมบ้านวันนี้พี่จะทำ vlog แบบว่าเบื้องหลังให้คนได้ดู
เบื้องหลัง จะมีคนดูเหรอพี่
กูก็ไม่รู้
ฮะ
คือกูลงคลิปอะไรไปคนแม่งก็ไม่ดูแล้วกูไม่รู้จะลงอะไรเว้ยลงที่อะไรพวกมึงดูกันพวกมึงก็บอกกูด้วยนะกันอาจจะแบบเบื้องหลังแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พี่ชายที่แสนดีเห็นไหมถึงเราจะตีกันแบบในเกมใช่ไหมแต่
ใช่ไม่
กอดคอแบบเป็นพี่ชาย
กูไม่ เคยโกรธจริง
นี่เห็นไหมพี่ชาย
ๆนะ กูไม่โกรธอยู่แล้วทุกคนมันก็คอนเทนต์น่ะ
พี่น้องกันนะ
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน RV แก๊ง RV สตรีมเมอร์
วันนี้ก็เรื่องวันนี้ก็เราก็ทำเป็นงานทีไว้
เฮ้ยพี่ทำดีอยู่นะ
กูดูปินคุงมาเข้าไปเข้าไป
พี่ทำเองคนเดียวเลยเหรอ
อ้าว โดนกู
อ่ะอันนี้คุยกับพี่วีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้นะว่าต้องมารำ
ใช่
ค่ะ เออจริงๆแล้วมันมีตุ๊กแกแถวนี้นะ รีบเดินไปดีกว่าล็อกแน่ๆเอาไม่ล็อก เข้าไปเลยค่ะเข้าได้เลยค่ะ
เนียนๆครับทุกคนไปถอดล้อกันเท่าที่เราคิดไว้นะครับผมคิดว่าเราจะถอดล้อฝั่งนี้นะครับก็กะให้วาน้อยขี่แบบตะแคงข้างเอานะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถอดสักล้อเลยใช่ไหม
มันแน่นตะแกะ ระดับแอดวีมันต้องเล่นใหญ่
ใครสนใจเปลี่ยนยางก็มาได้นะครับผม ChickenV การยางครับ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเชี่ยภารกิจสำเร็จว่ะภารกิจสำเร็จว่ะเราจะเอาล้อไปเก็บไว้ข้างบ้านแล้วกันนะไปนี่ถ้าเกิดเวลาเหลืออีกหน่อยกูจะเปลี่ยนใส่ล้อสกูตเตอร์นะเลย ไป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 
4 ทุ่มแล้วครับ ผมตื่นตั้งแต่11 โมง
เขาพลัง
ไปออกงานเสร็จมาหาพี่ตั้งแต่บ่าย 3
ไอ้ไม้เพิ่งมานะ
แล้วผมมาตั้งแต่บ่าย 3แล้ว
เรายังมีบอร์ดเกมให้เล่นอยู่
ใช่
การมาบ้านพี่วีเนี่ยทุกคนต้องผ่านบอร์ดเกมก่อนทุกคน
อยู่ SPD อยู่ยัน6 โมงเช้ามึงอยู่ได้สัตว์กู SPV มึงไม่อยู่เหรอ
คุณซ้ำน้อยไง
ช่องคุณมันกระจอกไง
เฮ้ย
พี่จะถ่ายเลยนะผมถามจริง
กูถ่ายแบบเก็บ
มันหมดแล้ววันนี้
มึงแบบน่ารักดีไงวันนี้
ผมหล่อเท่ละ
ไม่วันนี้มึงอยู่กับกูดิไม่ต้องกลับหรอก
ไม่อยู่ครับ
อยู่เหอะเอาจริง
ไม่อยู่นะครับไปละ
มึงอยู่เหอะเอาจริงเนี่ย
ถ่ายเลยเนี่ย
เมียพี่ก็อยู่เนี่ย
ปิดดิ
ไม่มึง อยู่ได้ปะไอ้ไม้เพิ่งมาเดี๋ยวเล่นบอร์ดเกม
ว่ะน่ารำคาญเนี่ยวะพี่จะจุกจริงดิ
ว่าคอนเทนต์เนี่ยล้านวิวเพราะว่าคลิปส่งวาน้อยขึ้นรถ
เฮียขนาดเลยวะ
จริง
เป็นไรเนี่ยวันนี้พี่เป็นไรเนี่ย
เราจะส่งวาน้อยขึ้นรถไง
มันคิดจะได้สมบูรณ์
ที่ไหวไหมได้สมบูรณ์คิดแบบว่าส่งวาน้อยขึ้นรถมันไม่จำเป็นต้องรีบกลับแล้ววะ
เอ้าแล้ว รอรถผมพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
รอรถผมหาย
เอ้า ไอ้ชี้
พี่เล่นอะไรเนี่ย
จริงปะ
เนี่ยไปเนี่ยแล้วผมจะกลับบ้านเนี่ย
ไอ้ไบร์ทมึงทำมะเนี่ย
พี่อย่าทำพี่อย่าทำผมว่าแล้วพี่ถ่ายอะไรเยอะแยะ
ผมรู้แล้ว
กูจะทำคลิปส่งมันร้อนล้าน
รปภทำมึงแลกบัตรก่อนเข้ามาหรือเปล่า
ผมไม่ตลกพี่
มึงแลกบัตรก่อนเขาหรือเปล่า
แลก
Let's go Let's go Let's go
พี่แล้วผมจะกลับไงพี่ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
นอนนี่อ่ะเดี๋ยวกูหาล้อให้เฮีย
เฮ้ยพี่เอาล้อมา
กูได้ล้อแล้ว
เยโดเฮียกูนึกว่าโตเกียวดิฟ
เฮียล้อมึงอ่ะมันเป็นล้อเดิมๆไหมนี่ล้อแต่ง
พี่แรงเกินพี่
กูว่าล้อแต่งล้อแต่ง
ไม่พี่เล่นแรงเกิน
ไอ้ยังเหลือน็อตอยู่
ผมไปทำอะไรพี่
มึงกล้าถามเออใช่มึงยังกล้าถามอีกนะไอ้สัตว์
ผมจะนอนผมง่วงแล้ว
ไปนอนรอข้างในเดี๋ยวพี่แบบ
ไม่นอน
เออวะ
แล้วผมมากลับมาพรุ่งนี้พี่
ไอ้วาล้อนี้ก็โดน
ฮะจริงเหรอ
โอ้ยเหี้ยคนเหี้ยเลย
กูสั่งไว้ล้อเดียวล้อเดียว
ฮะ
ฮะไม่ใช่
พี่ทำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่เอาล้อผมมา พี่เอาล้อผมมาผม191พี่
เดี๋ยวเข้าไป
ไม่เอา
เข้าไป
ไม่เอาเอาล้อรถผมมาดิ
ของเกียงของมึงอ่ะมันหนักหนาเกินไปไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวกูโทรหาช่างให้
เอาล้อออกที่เหี้ยจริง เหี้ยจริง
เอาล้อมึงเอาล้อมาล้อชิวกับช่างไงสัตว์ ต้องนั่งรอก่อนปะ
ไอ้เหี้ยพี่ผมซีเรียสเนี่ยไม่ตลกนะพี่จะมาเวฟตลกดิแล้วพี่เล่นแรงเกิน
โอ้ยกูขอโทษได้ปะล่ะเดี๋ยวกูโทรหาช่างให้
พี่คือผมเหนื่อยด้วยวันนี้ผมทำงานหนักแล้วผมถ่ายงานตั้งแต่11 โมงผมเลิกบ่าย 2ผมมาหาพี่แล้วผมง่วงมากผมเหนื่อยมากพี่ผมอยากพักแล้วพี่
มึงก็นอนกับกูก็ได้วันนี้
พี่ผมจะกลับบ้าน
นอนกับกูแล้วกันเอา
งี้เป็นไรเนี่ย
เอางี้
มา
คืนนี้
ไม่พี่เล่นแรงเกินเนี่ยพี่
เดี๋ยวกูโทรหาช่างก่อนเดี๋ยวโทรกูก็ทำอะไรไม่ได้กูก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง
แล้วพี่ทำทำไม
ก็ต้องรอช่างล้อฮัลโหลครับ ที่ผมสั่งให้ถอดล้อครับผมไม่ถอดล้อเดียวทำไมพี่ถอดสองล้อครับ
พอดีตอนนี้เรามีโปร1แถม1ครับผม
หนึ่งเหี้ยเลย ฮัลโหล
ว่าไงครับคุณลูกค้าครับการถอดล้อของเราไม่ดีเหรอ
โอ้พี่เสียงใจร้าวพี่แล้วพี่เมมไม่ช่างล้อฟังเสียงผมก็รู้แล้วโคตรเกลียดเลย
งั้นเดี๋ยวมึงรอนี่
ครับ
กูจะออกไปหาช่างล้อมึงนอนรอได้เลยถอดล้อมันถอดง่ายนิดเดียวสัก6 ตุ่มเองแต่ต้องไปเอาล้อคืนช่างอยู่หน้าปากซอยอันนี้เรื่องจริงแป๊บเดียวพี่ไปตามกันเดี๋ยวไม้ไปด้วยนะให้ไอวานั่งรอแล้วกันเอากล้องเก็บกล้องก่อนเก็บกล้อง
ช่างดีเนี่ยมีโปรด้วย
เก็บกล้องเก็บกล้องคือตอนนี้เราจะบอกไอวาว่าเราไปหาร้านซ่อมล้อแต่จริงๆเราไม่ได้ไป นะแล้วตอนนี้ครับเรามีกล้องวงจรปิดไปกล้องวงจรปิดดูว่าวามันทำอะไรอยู่ในบ้านเราจะแกล้งปิดเปิดไฟมันไว้ตอนนี้เราแกล้งขับออกไปก่อนให้มันได้ยินเสียงรถฮะ
เราต้องเอาคืนขนาดนั้นเลย
ก็ต้องเอาคืนหน่อยมันต้องคิดว่าโดนล้อคงจบแล้วถูกไหมมันเรียกว่าเป็นแผนหลอกให้ตายใจ ทุกคน ตอนนี้เอวาน้อยอยู่นี่นะทำไมคือทุกคนเห็นปะว่าไฟมันเปิดใช่ปะเดี๋ยวผมจะสั่งปิดไฟ
เว้
ไม่ได้ยินเสียงร้องเลยไม่ได้ยินเสียงร้อง
บ้านไม่จ่ายค่าไฟไงวะ เว้ แกล้งกู
ห้องดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้ baby ดิสโก้ดิสโก้ baby
ครับ
เรื่องล้อ วันนี้มันวันอาทิตย์ก็เลยไม่เจอช่างใช่ไหมไม
ใช่แล้วพี่เอามาแกล้งผมพี่ไม่ได้บอกเขาหรอว่าต้องเอามาใส่ให้ผมอ่ะ
กูก็ไม่ได้อยากที่จะแกล้งมึงแล้วให้มึงแบบไปหาช่างไม่เจอกูจะไปรู้ปะวะใครจะไปรู้มันเป็นการแกล้งคนอื่นครั้งแรกกูไม่เคยแกล้งคนอื่นไม่ได้แบบบ้าแกล้งคนอื่นเหมือนมึงอ่ะมึงเห็นใจพี่บ้างปะก็เดี๋ยวนอน
ถ้ามาได้มันก็ได้เลยพี่แต่พี่ก็ไอ้นี่เกินถอดล้อพี่
เดี๋ยวคืนนี้นอนกับกู
อะไรมีเคลียร์งานพี่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้คอนเทนต์ไง
ใช่
บ้านแอดวีได้หนึ่งคลิป
นอนบ้านแอดวี1วันนอนบ้านแอดวี1วันแล้วก็แบบตื่นบ้านแอดวี1วัน
กูชื่อคลิปเลยแอบดูจู่แอดวี
ไปละลาก่อนครับ See you tomorrow
ทำอะไร
Chicken V เรียกแก๊ปครับ
อ่ะคืนนี้พี่ขอวันหนึ่งขอวันหนึ่ง ขอบใจไป
โอ้ยพี่เล่นอะไรกันเนี่ยพี่โตแล้วนะ
วันนี้นอนกับกูก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้
พี่เขาบังคับจิตใจผมอะผม
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวกูพามึงทำคลิปทำรายการนอนคุยกับสตรีมเมอร์
พี่ผมมันแรงแล้วพี่จะถ่ายแรงหนาเนี่ยโอ้
ตามติดชีวิตวาน้อยหนึ่งวันอาบน้ำไหมหรือไม่อาบ แล้วแต่น้อง กูขอถ่ายแบบเนี่ยรายการแบบนอนคุยกับวาน้อย
พี่ไม่นอนนี่อ่ะ
ไม่อะกูมีห้องหลายห้องเดี๋ยววันนี้กูถ่ายคลิปแบบนอนเล่นกับมึงเลย
แล้วพรุ่งนี้ผมต้องขับรถไปหาพี่ไปไปถ่าย
พี่ไปเป็นพ่อมึงเหรอฮะเขาเคยมาช่วยให้มึงโดนเกรียนไหมเกรียนพี่สไปซ์มีไหม
เขาก็นัดผมไปแล้วก็ต้องไปไหมคนเราก็ไม่ผิดนัดไหม
ก็นอนเดี๋ยวตื่นเช้าเดี๋ยวกูปลุกเดี๋ยวกูมาทำปกคลิปก่อนต้องลงคลิปพรุ่งนี้
อะไรอีกเนี่ยเขา
เล่น
พี่เป็นไรเนี่ยวันนี้พี่เป็นไร
หมดแล้ว
พี่เป็นไร
พอแล้วกูปิดคลิปแล้วนะคลิปวันนี้จบเท่านี้ละ bye bye คนดูหน่อย
บาย
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปถอดล้อวาน้อย โอเคครับ ไฟครับ bye bye นอนจะตื่นกี่โมงเดี๋ยวพี่ปลุกพี่ขอไปแค่ไปทำปกครึ่งชั่วโมงขึ้นมา กูว่าไอวาวันเนี้ยมันง่วงมากอีกชั่วโมงก็น่าจะนอนแล้วกูให้ไม่เกินชั่วโมง
แต่ว่าเราดูบอลจบพอดี
วันนี้แมนยูแข่งพอดีเว้ยดูบอลเนี่ยรอ สวัสดีครับโอเคมาฉากสุดท้ายแล้ว มาผีเรา โอเค ถึงเวลาแล้วที่เราอันนี้คือน้ำแข็งแห้ง ตอนนี้วาน้อยหลับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
จัดชุดใหญ่นะ
จัดชุดใหญ่มัน แต่ต้องเปิดประตูเบาๆนะตอนนี้เราดูกล้องวงจรปิดมันนอนแล้วนะ เราเข้าไปนะเราจะแอบอยู่หลังตู้เสื้อผ้าแล้วเสร็จแล้วให้น้องยืนอยู่ปลายเตียงเพื่อเรา save น้องเผื่อไอ้วามันแบบ
ชกนะ
เผื่อมันต่อยผีไอ้เหี้ย ไม่มีเสียง ไม่น่ากลัว
คน
คือตอนนี้เราจะโยนน้องไปนะครับ
เฮ้ย เหี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟอยู่ไหนไม่ใช่
ไปเปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย
ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยน่ากลัวจริงไอ้เหี้ย
เว้งอย่ากระโดดตึกคือตรงนี้มันเป็นหน้าต่างกูกลัวแบบกระโดดหน้าต่างไป
ไอ้เหี้ยช็อกจริงอันนี้ช็อกจริงไอ้เหี้ยพี่ลงทุนเกิน
ออกจะสวยดูดินางรำอ่ะดูดิ
พี่ลองมาแล้วครับ ดอนเหี้ยอะไรสักไหนเหี้ยไม่เอา
ไอ้
ไอ้เหี้ย
EP 2ลูกตอกตอก EP
ตอกเหี้ยอะไรเหี้ย
ขอบคุณน้อง น้องใบเฟิร์นในวันนี้ด้วยนะครับแล้วพี่ใจร้อนตัวประกอบของเรา แล้วก็พี่วาน้อยคนโดนนะครับ
โอ้ผมคิดว่าพี่จะจบแค่ถอดล้อพี่เอาหนักเกิน
คนที่มันชอบเกมแบบเกมอย่างเงี้ยตอบโต้ด้วยเกมมันก็แบบธรรมดาไป
พี่ยังภาพไม่ติดตาภาพแบบในหัวแบบคือแบบยังเห็นไฟแล้วแบบยังเข้าแบบไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องเห็นช็อตที่กูเข้ามาแอบอ่ะแล้วเขาหันมาแล้วไฟแดงมันผ่านหน้ากูสัตว์เลยกูไม่มอง
มันติดตาเลย
กูไม่มองไอ้กูหลบกูไม่มองกูไม่มอง
เฮ้ยแบบไม่ได้โอเวอร์เนอะมันติดตาจริงๆอะ
คอนเทนต์นี้ลงทุนมากนะกูไม่รู้กูทำเพื่ออะไรถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมแต่รอบหน้าเราคงแกล้งมันแบบนี้ไม่ได้แล้วแหละรอบนี้ก็แบบสุดแล้วอะ
รอบหน้าโดนกูบอกเลย
ผมจะไม่ทำให้พี่วีครับผมรักพี่วีครับ
ขอบคุณครับน้องไปทุกคนไปดีกว่าปะ ไปครับ
ไปพี่
วันนี้แอดวีขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 11 เดือน 11 Clever Pay Coin คูณ 2 สำหรับเกมมากมายบนเว็บไซต์ add LINE @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาทด่วนจำนวนจำกัด flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30%เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ยังมี Code ChickenV ของผมใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก อย่าลืมใช้ Code ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนเพื่อการอยู่รอดของผมยาวๆด้วยครับผม